รู้หรือไม่ว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่หนังและซีรีส์ที่คุณสามารถสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา KakaoWebtoon แพลตฟอร์มให้บริการอ่านมังงะของฝั่งเกาหลี ที่เรียกกันว่ามันฮวาหรือ K-WEBTOON แบบออนไลน์ถูกลิขสิทธิ์ ครบรสให้เพลินกันได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแอปพลิเคชันใช้งานง่าย และเปี่ยมด้วยลูกเล่น โดยที่ผ่านมาใครเป็นแฟนซีรีส์โดนใจอย่าง What's Wrong with Secretary Kim รักไหมนะเลขาคิม Itaewon Class ธุรกิจปิดเกมแขน The Uncanny Counter เคาน์เตอร์คนล่าปีศาจ และหนังไซไฟสุดอลังการ Space Sweepers ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาล ทั้งหมดที่เราว่ามานี้ล้วนเคยเป็นเว็บตูนมาก่อน แล้วถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปรีเมคใหม่ ให้กลายเป็นปรากฏการณ์
술 맛이 어떠냐?
달아요.
오늘 하루가 인상적이었다는 거야.
ใครที่อยากสัมผัสต้นตำรับความสนุก เราก็ขอเชิญให้ไปท่องอาณาจักรใหม่ของ K-WEBTOON กับ KakaoWebtoon ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความชอบของคุณ มาพร้อมระบบการแนะนำผลงาน ผ่านทางการจับคู่โดย AI แต่วันนี้เราขออาสาแนะนำเว็บตูนอีกหนึ่งเรื่อง ที่เราอยากให้ทุกคนจับตา Solo Leveling Original เว็บตูนอันดับหนึ่งจากเกาหลี ที่เริ่มต้นจากการเป็น light novel โดยชู่กง ก่อนจะถูกสาดแสงเติมสี ใส่ความอลังการจัดเต็มในรูปแบบเว็บตูน โดดเด่นโดยลายเส้นสุดละเมียด ฉากต่อสู้สุดอลังการ รวมถึงความเท่จับใจของเหล่าตัวละคร โดยเฉพาะพระเอกของเรา ซองจินอู พบกับเรื่องราวเหนือจินตนาการ ในจักรวาลที่โลกมนุษย์ของเรา เชื่อมต่อกับโลกมอนสเตอร์อย่าง dungeon ผ่านประตูมิติที่เรียกว่า gate ในขณะที่ภัยร้ายย่างกรายมาสู่ดินแดนของพวกเรา มนุษย์ธรรมดาบางคน ก็ถูกปลุกพลังให้กลายเป็น hunter เพื่อออกล่าเหล่ามอนสเตอร์ใน dungeon แต่สำหรับ hunter rank E อย่างซองจินอู ใน dungeon ระดับต่ำสุด เขาก็แทบจะเอาตัวไม่รอด สมกับฉายา อาวุธสุดกากของมวลมนุษยชาติ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันใน Double Dungeon ทำให้เราต้องลุ้นว่าเขาจะรอดออกมาได้หรือไม่ ก่อนจะตื่นขึ้นมาใหม่ พร้อมพลังแปลกประหลาดคล้ายกับเกม RPG ยิ่งฝึกฝนปั่น quest ออกล่ามอนสเตอร์มากเท่าไหร่ เลเวลของเขาก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น จาก Hunter Rank E สู่ Hunter Rank S แข็งแกร่งที่สุดในโลก ทั้งหมดที่เราเล่าไปเป็นเพียงแค่เนื้อหาของตอนแรกเท่านั้น ยังมีหลากปริศนาสุดอย่างคาด quest ปราบมอนสเตอร์สุดฮฤโหด และการผจญภัยอีกมากมาย ให้คุณได้เก็บเวลความสนุก รับรองได้เลยว่าอ่านสนุกถูกใจแฟนเว็บตูนแนวนี้แน่นอน และที่สำคัญพร้อมให้ทุกคนได้สนุกแบบถูกลิขสิทธิ์ ได้สนับสนุนผู้สร้างที่เรารัก สานงานกันต่อไป Solo Leveling จงตื่นและสัมผัสความสนุกพร้อมกัน วันนี้ที่KakaoWebtoon เท่านั้น โหลดแอปได้แล้ววันนี้ ทั้ง App Store และ Google Play พิเศษสุดสำหรับคนที่สมัครใหม่ รับไปเลย 2,000 cash เอาไว้แลกเป็นตั๋วอ่านได้ถึง 10 ตอน ของดีแบบนี้บอกเลยครับว่าห้ามพลาด ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณเคยอ่าน K-WEBTOON แล้วหรือยัง ถ้าคุณรักความบันเทิง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย